ก็ขอกล่าว ทักทายสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอ่อของโกอีฟทั้งหมดนะครับ ก็ วันนี้เรามา คุยแล้วก็มาสรุปนะครับ สรุปตัวเลขของเรา ว่าจะลงในแนวทางไหนนะครับ แล้วก็เอาไปลงทุนกันสำหรับวันพรุ่งนี้ ซึ่งวันนี้เราก็มาพบเจอเจอกันในวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ สิบห้า นะครับ เอาละพรุ่งนี้ก็ เป็นวันดีๆ <laughs> วันที่ สิบหก อ่ะ ก่อนที่เราจะไปสรุปกันก็ขอฝากพี่น้องเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โกอีฟด้วยนะครับ ขอเวลาน้อยๆนะฮะ ตรงนี้ก็ขอเวลานิดนึง นะครับ ก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โกอีฟด้วยนะครับผม เอาละ ตัวเลขเมื่อวานที่เราจับนะครับเนาะ เมื่อวานที่เราจับตรงนี้ อืม ก็จะมีเลขคร่าวๆตรงนี้นะครับ เลขคร่าวๆและความเป็นไปได้ อย่างหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์นี่ความเป็นไปได้ เพราะว่าเลขมันอยู่ติดกัน ก็ถือว่าเกี่ยวพันกัน สองศูนย์ ก็ถือว่าเกี่ยวพันแล้วก็ติดกันนะครับ สามศูนย์ สามศูนย์ ก็อยู่ข้างบนได้นะครับ อยู่บนได้ แต่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ก็ยังไหวเนี่ยนะครับ ห้าศูนย์ อืม แต่จะเอาไหม เพราะว่ามันมีห้า เมื่อ เมื่องวดที่แล้วมีห้าไปแล้ว โกอีฟมองว่าไม่น่าจะมา แต่ตัวเป้าหมายของโกอีฟมองว่าอยู่ที่ สามศูนย์ นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า อ่า เมื่องวดที่แล้วเนี่ยตัวห้ามาแล้วนะครับ ตัวห้ามาแล้ว แล้วก็ เหลืออยู่ สาม กับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น น้ำหนักโกอีฟให้ไปที่ สามศูนย์ หรือ ศูนย์สาม นะครับผม ศูนย์สาม อืม แล้วก็ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ เป็นไปได้ไหม หนึ่งสี่ ก็ มันเคยออกแล้วเนาะ ก็ อืม อย่าง โกอีฟไม่ให้น้ำหนักนะครับ ส่วน หนึ่งห้า เนี่ย หนึ่งห้า เนี่ย โกอีฟให้เป็นไว้ว่าถ้าใครจะเล่นให้เป็นเป็น ห้าสอง นะครับ ให้เล่นเป็น ห้าสอง นะครับ ซึ่ง ห้าสอง มันจะมาติด แล้วก็จะมาเข้ากับตาราง ตารางเล็ก ประจำวันเล็กนะครับ แต่ถ้าเรามาจับตารางใหญ่จะข้ามไม่ได้ จะไม่ข้ามกัน นะครับ จะไม่ข้าม แต่ถ้าเรามาดูตารางตรงนี้เนี่ยจะเข้ากันนะครับ จะเข้ากัน อ่า เป็น ห้าสอง เนี่ย เนี่ย นะครับ ห้าสอง นะครับ ห้าสอง ได้นะครับผม อ่ะ ต่อไป หกหนึ่งหนึ่งหก นะครับ หกหนึ่งหนึ่งหก ให้ติดไว้ดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวโกอีฟจะเขียน และหลังจากเรามาวิเคราะห์กันแล้วเดี๋ยว เพราะว่าตัว หนึ่งหก เนี่ย มันกระโดดข้ามช่องกันเยอะโกอีฟคิดว่า ในความเป็นไปตามประสบการณ์ที่เราจับกันมานะฮะตลอด หลายๆงวดเนี่ยมันไม่ข้ามช่องกันนะครับผม อ่ะมาหนึ่งเจ็ด น้ำหนักตัวนี้โกอีฟให้น้ำหนักตัวนี้นะฮะ ให้น้ำหนักตัวหนึ่งเจ็ดเยอะ นะครับตัวหนึ่งเจ็ด เออน้ำหนักตัวหนึ่งเจ็ด ตัวนี้ นะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดโกอีฟให้น้ำหนักมัน นะครับอืม แล้วก็ สองแปดนี่สองแปดจะเป็นตัวตารางเล็ก อ่าก็น่าจะติดไว้ไหมนะ น่าติดไว้นะครับผม น่าติดไว้ แล้วก็ ตัวไหนตัวสามหก สามหกเนาะครับเนาะ สามหก นี่ต้องติดไว้นะครับเอาจากตารางเล็กไปนะครับสามหก สามเจ็ด สามเจ็ดก็จะเป็นตัวตารางใหญ่ นะครับตารางใหญ่ตรงนี้นะครับผมก็ติดสามเจ็ดไว้นะครับ อืม นะ โอเคนี่สามเจ็ด สามแปดอืมสามแปดก็อีฟไม่ให้น้ำหนักนะครับ แต่ถ้ามองตารางเล็กก็ติดไว้ก็ได้นะครับผม นะตารางเล็ก ก็ติดไว้ได้นะครับ สามเจ็ดอ่ะตรงไหนบ้างแล้วเนี่ย มีสามเจ็ดเนาะสามเจ็ด สามแปดเนี่ยฮะ ติดไว้แล้วก็สามเก้านะครับผม อืม อ่ะ เอาละครับผมจากตารางตรงนี้เนาะเดี๋ยวโกอีฟจะเขียนขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ว่ามันได้ตัวเลขอะไรบ้างเดี๋ยวจะสับสนนะครับเนาะ เอาละทีนี้ ตอนนี้ก็ได้แปลงโฉม แปลงร่างกันมาแล้ว นะ เขียน เขียนใหม่ ซึ่งตรงนี้โกอีฟขอ ขอเพิ่มเติม ก็จะมีสองแปดเนาะสองแปด กับสามแปดตรงนี้นะครับ ซึ่ง เรา น่าติดไว้นะครับผมน่าติดไว้อืม ตรงนี้ อืมอันนี้เป็นตัวกันนะฮะตัวกัน ก็จะเยอะหน่อยใคร ใครหน้าอ่าใครจะลงทุนตรงนี้เพิ่ม นะครับใครลงทุนตรงนี้เป็นตัวกันตัวฝากไว้แล้วกัน นะครับ ตัวฝากไว้ ใครมีทุนพอจะเพิ่มนะครับ พอพอเพิ่มได้ตรงนี้ก็ตัวบาทสองบาทนะครับ ตัวบาทสองบาทนะ <laughs> ได้ไหมตอนนี้อ่า เออ ตรงนี้เป็นตัวกันนะครับ ก็ส่วนตัวเด่นตัวข้างบนที่โกอีฟคัดไว้ให้แล้ว แล้วก็ที่คัดเมื่อกี้นะฮะโกอีฟก็มา ลอกลงใหม่ นะครับ อืม เอาละนี่พอจะได้แยกกัน นะครับ อ้าวนี่ นะครับเออนี่ ทีนี้ ตัวนี้ เราจะมาเน้นกันว่า น้ำหนักที่โกอีฟวางไว้เนี่ยมันจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะ น้ำหนักทั้งบน ก็จะเป็นหนึ่งแปดที่โกอีฟให้น้ำหนัก นะครับ หนึ่งแปด นะครับ หนึ่งแปด ตัวนี้ กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยตัวอีฟเขียนกลับไว้นะฮะ หนึ่งกลับไว้นะครับแล้วก็สามหกหกสามตัวนี้ นะครับ อืม สามหกหกสาม แล้วก็ห้าสาม อืม เอ่อตัวนี้โกอีฟก็ให้แรงไว้หน่อยหนึ่ง นะครับ อืม ให้น้ำหนักตัวนี้ที่น่าจะลงทุน หนักหน่อย นะครับ เออ ส่วนกลุ่มพวกนี้ก็ตามสภาพนะฮะแล้วแต่พิจารณา นะครับแล้วแต่จะพิจารณา แต่ก็แรงไว้นะครับ อืม อืม ก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ติดไว้นะครับตัวนี้ความน่าจะเป็นก็เป็นไปได้สูง นะครับ จริงๆศูนย์หนึ่งเนี่ยโกอีฟตอนแรกเลยให้น้ำหนักเยอะนะฮะ เปลี่ยนแปลงได้ไหม <laughs> เผื่อนะครับนี่ตัวนี้ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว นะครับที่โกอีฟให้น้ำหนักเยอะหน่อย นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสามตัวโกอีฟให้น้ำหนักมาที่ตัวนี้นะครับ ให้น้ำหนักมาที่ ตัวนี้ ตัวหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ตัวเดียวกัน เผลอไปเขียนเยอะแล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหนึ่งหก ตัวนี้นี่ตัวนี้ นะครับ กับตัว ตัวเดียวกันหมดเลยครับ นี่ตัวนี้ อืม ถ้าสามตัว ก็เป็นตัวนี้นะครับ อ่า ต้องขีดอีกไหม ไม่ต้องแล้วเนาะ เออ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็สรุปกันง่ายๆ เออ ใครมีงบหน่อยก็ ซื้อตัวนี้ติดไว้นะครับ ตัวแถวล่างติดไว้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ อืม แต่ถ้าใครงบน้อยก็ ก็แค่นี้เลยนะครับผม ก็ที่โกอีฟใช้สีส้มไว้ละกัน นะครับ นี่ อืม นะ กลุ่มพวกนี้นะครับ อืม อ่ะ ก็พอประมาณเนาะครับเนาะ แล้วก็อัตรา โกอีฟว่าน่าจะเข้านะ น่าเข้า น่าเข้า มาแล้วล่ะ เผลอๆสามตัวได้เข้าด้วยนะครับ มาวินแน่ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้พิจารณา เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางใช่ก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผม เพื่อเสนอเป็นแนวทาง คือโกอีฟก็ไม่ได้รู้ว่ากองสลากจะออกอะไรนะครับ แต่ก็ ท่านไหนชอบตัวไหนก็ลองมาจับดูนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูใน ตาราง ตารางสี่เหลี่ยมตัวนี้ มันแสดงอะไรบ้างนะครับ แสดง เอ่อ ตัวนี้ก็จะแสดงค่า ค่าของ เอ่อ ตัวเลขสาม ไอ้ทั้งหมดเลยที่ตัวที่โกอีฟขีดไปนี่อ่ะ ตัวนี้นะครับ ที่โกอีฟให้น้ำหนักนะครับ ให้น้ำหนักเยอะ อืม ตัวนี้หนึ่งชุด ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่แถวเดียวกัน หรือว่าเข้าช่องเดียวกันมันฮอตนะฮะ แต่ว่า ให้จับได้ก็โอเคให้เราวางได้นะครับ นี่ อืม อืม หรือว่าอย่างนี้ ที่โกอีฟเราวางที่ เก้าสาม อืม ในนี้ อ้าว ฝาก เก้าสามหนึ่ง ตัวนะฮะ โกอีฟเขียน เขียนหล่น ไหม เก้าสาม ก็ เก้าสาม ตัวหนึ่ง ฝากไว้ฮะ ฝากไว้ นะครับ ก็จะเยอะตัว แต่ก็อย่าลืมว่ามันมีบนล่างนะครับ บนล่างนะครับ มันมีบนล่าง นะ แล้วก็คอยติดตามว่าเลขวิ่งโกอีฟจะให้อะไรทาง คลิปสั้นนะครับ นะ เดี๋ยวโกอีฟ พรุ่งนี้โกอีฟจะลงคลิปสั้นให้ว่าบนล่างจะมีอะไร นะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ย ก็ให้จับประเด็นตรงที่ เลขกำลังวัน ก็สามศูนย์ห้าซึ่งห้ามาแล้วแล้วเลขกำลังวันวันนี้เท่ากับแปด ตัวนี้นะฮะเท่ากับแปด เท่ากับแปดตัวนี้ นะฮะ เท่ากับแปด เลขกำลังวันรอง แทนค่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเล่นแบบฉลาดเราก็จะจับ ตรงที่ว่า แต้มรวม นะฮะอันนี้โกอีฟหาไม่เป็นหรอกนะแต่ว่าถ้าเราเอากำลังวันมารวมเป็นแต้มรวมแล้วเวลาเราจับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แต่โกอีฟแนะเคยแนะหลายๆครั้งนะครับเคยคุยหลายๆครั้งเวลาจับ ก็เทียบอย่างเราชอบอ่าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งมันกระโดดข้ามเยอะไป อย่างที่โกอีฟบอกมันกระโดดข้าม ความเป็นไปได้มันก็น้อย อ่ะพอเราเข้าข้างตัวเองพอเรามาดูในตารางนี้ มันมันได้อืม มันได้ตัวห้า ตัวห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยโกอีฟให้เป็นห้าสอง ถ้าอยากเล่นนะครับ อืมให้เป็นห้าสอง เออ ถ้าถ้าเราเออคิดว่าเออมันน่าจะมาประมาณนี้ถ้าชอบห้า ให้เป็นห้าสองได้ไหม นะครับให้เป็นห้าสองได้ไหม นะครับผมแล้วซึ่งมาจับตรงนี้มันก็มีสองด้วยนะครับ มีสอง ก็จะมีสองสาม สองสาม สามสองได้นะครับเก้าสอง นะครับ เก้าสี่นะเก้าสี่ โกอีฟก็จับให้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เขียนไว้ให้ อ่ะเขียนไว้ให้เยอะไปแล้วตอนนี้ <laughs> ก็พิจารณาดูนะฮะแต่ที่โกอีฟ mark ไว้ให้ก็มีแล้วนะครับแต่ก็ฝากไว้ตรงนี้ว่าเออเผื่อ เผื่อใครตั้งใจลงทุน นะครับ ตัวละบาทสองบาทได้ค่าปาท่องโก๋ได้ค่าเป๊ปซี่เนาะครับเนาะเออนะอ่ะคงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับเพราะว่า บางอย่างโกอีฟก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะฮะว่าตัวเลขจะออกอะไร แต่เราก็มานั่งคุยสู่กันฟังแล้วก็มาปรึกษากันแล้วมันก็สรุปได้ดังนี้นะครับก็เด่นๆก็เลยจะมี เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ เลข หน้าลงทุนแล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่ง อ่าหนึ่งแปด แปดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ หกสามสามหก ห้าสามสามห้า แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้านะครับสามศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับงวดนี้ แล้วเราจะมาพบเจอเจอกันอีกทีก็ งวดหน้าสำหรับงวดหน้าโกอีฟจะมาวาง แนวทางให้ไวๆนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันกลับมาแล้วไม่เหนื่อยมากนะครับเนาะโอเคสำหรับงวดนี้ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โกอีฟด้วยก่อนจากไปนะครับเนาะแล้วขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆพรุ่งนี้ทำหน้ายิ้มๆไว้แต่เช้าทุกวันนะครับผมโอเคสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับผม